โหนี่ เหนียวกันขนาดนี้เลยเหรอ
นั่นน่ะสิคะ
นี่ฮะไปเสียชีวิตอยู่ริมกำแพงรั้วตรงนี้นะฮะ เขาวิ่งหนีแล้วนะ
เขาวิ่งหนีแล้วอะค่ะแต่ตอนนั้นคงโดนเข้าไปหลายหลายนัดแล้วเหมือนกันอะเพราะประกบยิงเลยอะ
โอ้โห นี่คือมันไล่ตามมากะเอาให้ตายจริงๆเลยนะฮะ ท่านผู้ชมครับผู้ที่ถูกไล่ยิงเนี่ยแล้วก็เสียชีวิตชื่อ นายณภัทร สุวรรณวีนากุลชื่อเล่นชื่อนัทนะฮะ อายุ 26 ปีเขาเป็นนักศึกษาชั้นปี 4 คณะวิศวกรรมไฟฟ้า ของเทคโนโลยีช่างกลปทุมวัน ตอนนี้ยังเรียนอยู่ปี 4 แล้วก็ทำงานไปด้วย จักรยานยนต์ที่ขี่มาในภาพจากกล้องวงจรปิดตรงถนนเนี่ยฮะ แยกกำนันแม้นเนี่ยเมื่อคืนนี้นะฮะเขาขี่เวสป้าสีดำมา ถึงแยกกำนันแม้นตรงนี้เนี่ย คนร้ายเป็นผู้ชาย2 คนขี่จักรยานยนต์ใส่หมวกกันน็อก สีดำเนี่ย แล้วก็เสื้อแขนยาวสีดำตามประกบไล่หลังมาแล้วยิงใส่ก่อน